สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ความเครียดเป็นศูนย์ หนึ่งร้อย แนวคิดสำหรับจุดเริ่มต้นในการสลัดความเครียดในชีวิต เพื่อให้คุณที่ต้องคอยรับมือกับความกดดันต่างๆ จากทั้งเรื่องงาน เรื่องคน ได้รู้สึกเบาใจ และก้าวเดินไปในชีวิตด้วยระดับความเครียดเป็นศูนย์ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือแปลญี่ปุ่นจากผู้เขียนนามปากกาที่ชื่อว่า Testosterone ผู้โด่งดังจากงานเขียนใน Twitter ในชีวิตจริงนะคะ เขาทำงานเป็นประธานบริษัทของตัวเอง และชอบเล่นกล้ามมากๆ หนังสือเนี่ยเป็นการรวบรวมแนวทางขจัดความเครียดในแบบฉบับของผู้เขียน ซึ่งเขาได้รวบรวมมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อค่ะ แต่ละข้อนะคะก็จะเป็นบทความสั้นๆ ขนาดสองหน้า โดยเป็นการบอกให้คนอ่าน เลิก ทิ้ง หนี ยอมรับ และดึงดันให้ถึงที่สุดในการใช้ชีวิตแต่ละวันค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยคือ เลิก เลิกคิดว่าไม่อยากถูกเกลียดค่ะ บางคนน่ะกลัวเรื่องนี้มากๆนะคะ ถึงขนาดว่าจะทำตัวปฏิบัติตัวอะไรกับใครก็จะระมัดระวังมากๆ และกลัวการถูกใครเกลียดมากค่ะ แต่ในหนังสือเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าไม่มีใครในโลกนี้นะคะ ที่ไม่ถูกเกลียด เพราะว่าการเกลียดของคนเราอ่ะมันไม่มีเหตุผลนั่นเอง แม้แต่เด็กเล็กๆ เด็กเบบีเลยอ่ะ เขาไม่มีพิษมีภัยต่อใครก็ยังถูกเกลียดเนาะ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะป้องกันการถูกเกลียดจากคนทั้งโลกไม่ให้เกลียดเราได้ เราจึงควรคิดว่าจะโดนเกลียดก็ช่างมัน จะเป็นยังไงก็ช่างมัน หรือเทคนิคที่ผู้เขียนนำเสนอก็คือให้คิดว่าเวลาเราโดนเกลียด คือเขาให้ความสนใจเรานะ มันดีกว่าการที่เราไม่มีตัวตน หรือว่าเขาไม่สนใจเรา หัวข้อต่อไป ทิ้ง ทิ้งความสำเร็จและความล้มเหลวภายในสามวัน อันนี้เป็นกฎการปรับสภาพจิตใจใหม่ทุกๆสามวันนะคะ เพื่อให้เรามีสติ ทำสิ่งตรงหน้าด้วยใจที่สงบเรียบง่าย เพราะถ้าเรายังมัวแต่ยึดติดกับความล้มเหลวหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นน่ะ เราก็เสียใจจนทำอะไรไม่ถูก หรือว่าจะทะนงตนจนไม่ก่อให้เกิดความคิดอะไรใหม่ๆ หรือว่าเกิดการพัฒนาตัวเอง เรื่องนี้ค่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับการมีสติ และการทำใจให้เรียบง่ายกับปัจจุบัน ซึ่งเวลาสามวันเป็นเวลาที่เพียงพอในการที่เราจะจมอยู่กับความล้มเหลว หรือว่ายินดีกับความสำเร็จของตัวเอง หลังจากนี้ก็ move on ไป พัฒนาตัวเองหรือว่าดึงตัวเองออกจากความล้มเหลวขึ้นมา ข้อที่สาม หนี หนีไปอยู่ตามลำพังเมื่อรู้สึกหดหู่ เมื่อจิตใจของเราหดหู่เศร้าหมองจากความทุกข์นะคะ ให้ลองหาเวลาหนึ่งวันที่เราใช้ชีวิตคนเดียวโดยไม่ต้องพบปะใครเลย แล้วพยายามกินให้อิ่ม กินของที่เราชอบอย่างเต็มที่ ออกกำลังกาย นอนให้เพียงพอ และนอนอย่างมีคุณภาพ พร้อมทั้งหากิจกรรมที่เราชอบทำเพื่อลดความเครียด สิ่งเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้ร่างกายเราปรับสมดุลฮอร์โมน และระบบประสาทอัตโนมัติให้กลับมาเป็นปกติ ซึ่งจะส่งผลต่อ จิตใจของเรา การใช้ชีวิตคนเดียวและหลีกหนีจากคนอื่นนะคะ รวมไปถึงโซเชียลมีเดีย ในบางครั้งจะทำให้เรา ได้ ใช้เวลากับจิตใจของตัวเองและช่วยลดความเครียดได้ค่ะ ข้อที่สี่ ยอมรับ ยอมรับความขัดแย้ง ไม่ต้องกังวลไปเมื่อ คุณเจอความขัดแย้งนะคะ เพราะว่าความขัดแย้งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเสมอ สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามนุษย์มีความต้องการไม่สิ้นสุด พัฒนาการความต้องการของมนุษย์มีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้จักพอ ความขัดแย้งมันก็เลยเกิดขึ้นมากค่ะ แม้แต่ตัวเราเองนะคะ บางครั้งก็จะมีความขัดแย้งทางความคิดที่เกิดขึ้นในหัว ซึ่งจุดเนี้ยผู้เขียนได้แนะนำว่า ยอมรับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตัวซะ และเลือกใช้ความคิดที่เราคิดว่าตอบโจทย์เป้าหมายและทัศนคติของเรา ณ เวลานั้นให้ดีที่สุด เมื่อเป้าหมายหรือทัศนคติของเราเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะคะ ความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ การขัดแย้งกันของตัวเราเองตอนเนี้ย กับตัวเราเองในอดีตจึงเป็นแค่เรื่องปกติธรรมดาที่ใครๆที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ ข้อที่ห้า ดึงดัน ดึงดันที่จะพยายามให้ถึงที่สุด ความพยายามที่ผู้เขียนกล่าวถึงนี้นะคะ ที่จริงแล้วต้องไม่ทำให้เรารู้สึกดึงดัน เพราะมันควรจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในนิสัยประจำวันของเรา วิถีชีวิตที่เราใช้อยู่ทุกวันก็ล้วนแล้วแต่ช่วยให้เราเดินทางไปสู่ความสำเร็จ เราจึงไม่ควรมาคิดว่า เรากำลังพยายามอยู่แต่ให้ใช้ชีวิตใช้อุปนิสัยของเราไปเรื่อยๆในทุกวัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนอธิบายว่าทำไมเวลาเราไปถามเคล็ดลับความสำเร็จจากคนที่สำเร็จจริงๆแล้ว คนเหล่านั้นถึงชอบตอบแค่ว่าไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษ นั่นก็เพราะว่าเขาทำความพยายามเหล่านั้นให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่พิเศษสำหรับตัวเขาเองนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่หก ตัดสินใจ ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะรักษาสุขภาพให้ดีตลอดไป ไม่มีงานไหนในโลกที่มีค่าพอที่เราจะยอมเสียสละสุขภาพเพื่อทำงานนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่ผู้เขียนย้ำว่ายังไงก็ตาม อันนี้คือความถูกต้อง เพราะถ้าเราไม่รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี ร่างกายและจิตใจของเราจะถึงขีดจำกัดและพังลงได้ค่ะ การทำงานของเราก็จะถูกกระทบต่อไปเป็นโดมิโดมิโนที่มันล้มไปเรื่อยๆ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและบั่นทอนสุขภาพของเราจึงเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีแข็งแรง เราก็จะพร้อมทำงานและทำผลงานได้ดีขึ้นไปอีก สุขภาพจึงต้องมาเป็นอันดับแรกก่อนเสมอค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับความเครียดเป็นศูนย์ค่ะ สรุปให้ฟังตั้งแต่ข้อแรกเลยคือ เลิกคิดว่าไม่อยากถูกเกลียด ข้อสอง ทิ้งความสำเร็จและความล้มเหลวภายในสามวัน ข้อสาม หนีไปอยู่ตามลำพังเมื่อรู้สึกหดหู่ ข้อสี่ ยอมรับความขัดแย้ง ข้อห้า ดึงดันที่จะพยายามให้ถึงที่สุด และข้อหก ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะรักษาสุขภาพให้ดีตลอดไป หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย